เวลาข้อสอบภาษาไทยออกเรื่องระดับภาษาเนี่ยนะครับ ข้อสอบจะชอบเล่นอยู่สองระดับใหญ่ๆก็คือ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพลครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับผม อยู่ในช่วงของการทำข้อสอบวิชาสามัญภาษาไทยของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การสอบ A-Level ภาษาไทยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม ตอนนี้นะครับเรามาถึงข้อที่หกนะครับ ข้อที่หกถามว่าข้อความส่วนใดใช้ระดับภาษาต่างจากส่วนอื่นนะครับ คำถามข้อนี้นะครับเป็นการวัดความรู้เรื่องระดับภาษา ซึ่งคุณครูจะบอกว่าเวลาข้อสอบภาษาไทยออกเรื่องระดับภาษาเนี่ยนะครับ ข้อสอบจะชอบเล่นอยู่สองระดับใหญ่ๆก็คือระดับทางการและก็ระดับไม่ทางการ ข้อสอบเนี่ยชอบมาถามมากๆ เพราะว่ามันมีความใกล้เคียงกันรายละเอียดนะครับในการที่เราจะสังเกตว่าแบบไหนเป็นระดับทางการแบบไหนเป็นไม่ทางการเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นภาษาทางการจะเป็นภาษาเขียน และก็ถ้าเป็นภาษาไม่ทางการเนี่ยอันนี้จะเป็นภาษาพูดนะครับ แต่ว่าในบางครั้งนะครับ บางปีเนี่ยข้อสอบก็มีลูกเล่นก็คือหมายความว่าเอาทั้งภาษาเขียน และเอาทั้งภาษาพูดเนี่ยมาผสมกัน ถ้าเราเจอในลักษณะแบบนั้นนะครับผม อันนี้เนี่ยนะครับมันจะเกิดเป็นอีกระดับหนึ่งขึ้นมาก็คือเป็นกึ่งทางการก็คือหมายความว่ามันจะเป็นทางการก็เป็นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีภาษาพูดรวมอยู่ ครั้นจะเป็นภาษาพูดมันก็ยังดูสูงกว่าระดับที่มันเป็นไม่ทางการ ดังนั้นก็เลยจัดให้เป็นอีกระดับหนึ่งก็คือระดับกึ่งทางการ เดี๋ยวข้อนี้นะครับเราเข้าไปพิจารณาสถานการณ์ที่โจทย์กำหนดมาให้ แล้วก็มาลองดูว่าส่วนไหนนะครับใช้ภาษาระดับใด แล้วก็มาดูว่าส่วนใดที่มันใช้ภาษาต่างจากข้ออื่น ส่วนที่หนึ่งบอกว่าเกาะขายหัวเราะตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของเกาะกระดาษแห่งท้องทะเลจังหวัดตราดนะครับ และส่วนที่สองบอกว่ามีลักษณะเป็นเกาะเล็กๆกลางทะเล มีต้นไม้ขึ้นอยู่กลางเกาะหนึ่งต้น ลักษณะทางกายภาพเหมือนเกาะในหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะ จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโดยใช้การ์ตูนขายหัวเราะเป็นสื่อโปรโมทเกาะดังกล่าว โอ้โห อ่านมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ นักเรียนน่าจะสะดุดคำคำหนึ่งเหมือนกับครูเนาะ ก็คือคำว่าโปรโมทนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นคำที่เราทับศัพท์มาอย่างชัดเจนจากภาษาอังกฤษ ซึ่งมันเป็นคำที่ในภาษาไทยเรามีใช้นะครับ อาจจะใช้เป็นคำว่าประชาสัมพันธ์แทนคำว่าโปรโมทก็ได้ ทำให้ระดับภาษาในข้อสี่เนี่ยมันเริ่มแบบ น่าจะมีความต่างจากส่วนอื่นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนที่ห้าเนาะ ส่วนที่ห้าบอกว่าทำให้เกาะขายหัวเราะเป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวมากขึ้น นักเรียนครับ เราอ่านมาแล้วทั้งห้าส่วนนะครับ จุดเด่นที่เราเห็นชัดเจนที่สุดเลยก็คืออยู่ในส่วนที่สี่ เพราะปรากฏคำว่าโปรโมท ซึ่งเป็นการใช้คำภาษาต่างประเทศโดยไม่จำเป็น เพราะเรามีคำในภาษาไทยใช้อยู่ ดังนั้นนะครับ ส่วนที่สี่เนี่ยจึงเป็นส่วนที่ใช้ภาษาต่างจากส่วนอื่นๆ นักเรียนสามารถตอบช้อยข้อสี่ได้เลยครับ ถามว่าส่วนที่เหลือใช้ภาษาระดับใดนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นการที่เราฟันธงได้ค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางข้อบางข้อบางส่วนเนี่ยใช้แค่คำนิดๆหน่อยๆ ก็ทำให้ระดับภาษาเนี่ยนะครับมันสามารถเลื่อนระดับชั้นได้นะครับ ถ้านักเรียนพิจารณาตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับมันมีการใช้คำที่จะจัดให้เป็นระดับทางการก็ยังเป็นระดับทางการไม่ได้ เพราะว่ามันยังมีคำที่เป็นภาษาพูดหรือว่าเป็นภาษาที่เราใช้ในการพูดคุยกันทั่วไปอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างในส่วนที่สองเนี่ยมีลักษณะเป็นเกาะเล็กๆ อันนี้เนี่ยถ้าเราจะใช้เป็นภาษาทางการเนี่ยควรจะใช้เป็นคำว่ามีขนาดเล็กนะครับ หรือในส่วนที่ห้านะครับทำให้เกาะขายหัวเราะเป็นที่รู้จักคำว่าทำให้คำว่าเป็นที่รู้จักเนี่ยอันนี้เนี่ยนะครับมันทำให้ส่วนต่างๆที่เหลือเนี่ยนะครับใช้ระดับภาษาแบบกึ่งทางการ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับส่วนที่สี่จึงเป็นส่วนที่ใช้ระดับภาษาต่างจากข้ออื่น ข้อนี้จึงตอบช้อยข้อสี่ครับ นี่คือการทำข้อสอบวิชาสามัญภาษาไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับเราจะมาดูข้อที่เหลือกันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ